คีย์บอร์ดที่วางขายต่อเนื่องมาจาก GMMK Pro ที่เคยสร้างกระแสอยู่ในวงการ custom keyboard อยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย คราวนี้นะครับเขาก็กลับมาพร้อมกับการอัปเกรดภายใน และก็เพิ่มทางเลือกในการเลือกซื้อคีย์บอร์ดเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ กับการทำ GMMK Pro รูปแบบ Pre-built ที่ประกอบมาพร้อมใช้งาน เรียกว่าสำหรับมือใหม่อยากได้คีย์บอร์ดตัวเริ่มต้นสักตัว เปิดกล่องออกมามีอุปกรณ์มาพร้อมใช้งาน และสเปคที่ให้มาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอีกด้วย รวมถึงคนที่ต้องการหาคีย์บอร์ดตัวจบสักตัวหนึ่งเอามาใช้งาน เซตนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์ครับ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปดูก็ได้ในคลิปรีวิว GMMK Pro Pre-Built ตัวนี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นครับเราก็เริ่มจากการแกะกล่องดูของภายในกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าคราวนี้เนี่ยเขามีอะไรกันมาให้บ้าง โดยอย่างที่บอกไปครับว่าคราวนี้เนี่ยคีย์บอร์ดมาพร้อมรูปแบบ Pre-built เลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยประกอบมาให้เสร็จสรรพแล้ว รวมไปถึงภายในเนี่ยเขาก็ยังมีอุปกรณ์เพิ่มเติมมาให้นะครับ เรียกได้ว่าซื้อไปเนี่ยใช้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการ mod เบื้องต้นนะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยก็มีมาให้ครบครันเลย โดยเมื่อเราเปิดมาในกล่องนะครับเราก็จะเจอตัวคีย์บอร์ดเนี่ยวางอยู่บริเวณด้านหน้าเลยนะครับ แต่เราจะขอพักไว้ก่อน เราไปดูในส่วนต่อไปกันก่อนครับ ส่วนนี้เนี่ยเขาจะให้สติกเกอร์ที่เป็นรูปลักษณะ keycap สีเหลืองมาด้วยนะครับ เรียกว่าสามารถเอาไปแปะตกแต่งตัวคีย์บอร์ดหรือว่าตัวเคสคอมพิวเตอร์เนี่ยได้อย่างสวยงามเลย ต่อมาครับก็จะเป็นแผ่นรองข้อมือนะครับ หรือว่า wrist rest นั่นเอง ซึ่งเอาไว้สำหรับการวางข้อมือเวลาพิมพ์คีย์บอร์ดนั่นเองครับ รวมถึงภายในเซตนี้นะครับเขาก็ยังให้coil cable ของทาง Glorious มาเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ เป็นสายถักสีดำ บริเวณตรงกลางเนี่ยก็มาพร้อมกับ Aviator ด้วยนะครับ เรียกว่าเซตนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ต้องการทั้งแต่งโต๊ะคอม และก็ต้องการซื้อ coil cable มาประดับโต๊ะอยู่แล้วนะครับ สายที่ให้มาเนี่ยก็มีคุณภาพพอสมควรครับ หน้าตาสวยงาม วัสดุงานประกอบโอเคเลย อย่างต่อมาแล้วก็คืออุปกรณ์ในการ mod คีย์บอร์ดหรือว่าในการแกะคีย์บอร์ดเพิ่มเติมครับก็คือตัว Switch Puller แล้วก็ Keycap Puller นั่นเอง ตัวสีที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นสีธีมหลักของทาง Glorious นะครับก็คือสีเหลือง เป็นอุปกรณ์ basic ที่ควรมีติดตัวไว้นะครับใช้สำหรับในการเปลี่ยน Keycap หรือว่าเปลี่ยนสวิตช์นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว Keycap Puller แล้วก็ Switch Puller ตัวนี้เนี่ยเขาให้มาพร้อมกับโทนสีเหลืองนะครับที่ผมมองว่าก็ค่อนข้างโดดเด่นและก็สวยงามเลยครับเวลาอยู่บนอุปกรณ์นั่นเอง และเนื่องจากว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยสามารถใช้กับ MacBook หรือว่า iOS ได้เนี่ยเขาก็ได้มีการแถม Extra Keycap นะครับที่ใช้สำหรับฝั่ง Mac หรือว่าฝั่ง iOS มาให้อีกด้วยภายในกล่อง สามารถถอดเปลี่ยนกันได้เลยครับรวมไปถึงตัวน็อตนะครับที่เขาให้มาเป็น spare เนี่ยก็ให้มาค่อนข้างเยอะเลย สามารถที่จะถอดเปลี่ยนหรือว่าใช้เป็นตัว spare ตัวอะไหล่สำรองของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของคู่มือรวมถึงบัตรรับประกันต่างๆนะครับเก็บเอาไว้ก็ดีนะครับหรือถ้าเกิดใครมีปัญหาตรงไหนเนี่ยก็สามารถมาลองดูหรือว่าลองอ่านกันได้ รวมไปถึงเนื่องจากตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นระบบ gasket mount นะครับภายในเนี่ยเขาก็ได้มีการแถมตัวโฟม gasket มาให้เผื่อค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการทำเป็น double gasket หรือว่าต้องการเสริมตัวโฟม gasket เนี่ยให้มีความหนาขึ้นก็สามารถใช้ตัวโฟมที่เขา spare มาให้เนี่ยไป mod ตรงส่วนนั้นเพิ่มเติมได้ครับ โดยในส่วนของพระเอกหลักของเราเนี่ยตัวคีย์บอร์ดครับเป็นแบบ Pre-Built คราวนี้มาในสี Black Slate เลยนะครับหรือว่าสีดำสุดเท่เลยคุมโทนตัดกับ keycap สีขาวแล้วก็เพิ่ม accent สีเหลืองเข้ามาเนี่ยซึ่งผมมองว่าเป็นคู่สีที่ใช้งานง่ายนะครับเข้ากับหลากหลายสไตล์สามารถแต่งโต๊ะคอมได้หลากหลายรูปแบบครับวางอยู่บนโต๊ะคอมแล้วเนี่ยมีความ clean มีความสวยงามแต่ก็ยังมีความแอบกัดสีเหลืองเล็กๆมาเนี่ยเพื่อให้ดูไม่เบื่อจนเกินไปและก็ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเคยได้มีโอกาสรีวิวตัวที่เป็น barebone ไปแล้วนะครับแล้วก็มีการแกะภายในให้ดูอย่างละเอียดและก็พา mod เบื้องต้นกันไปแล้วซึ่งใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถกดตัว i ไปดูก่อนได้นะครับซึ่งภายในคลิปนี้เนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้ลงลึกในเรื่องของการแกะภายในหรือว่าการ mod สักเท่าไหร่นะครับใครที่สนใจเนี่ยก็กดตัว i ไปดูได้เลยเอาละครับกลับมาในคลิปนี้เนี่ยเรามาต่อในส่วนของสเปคกันต่อเลย ตัว body ของคีย์บอร์ดครับทั้งตัวเนี่ยจะทำมาจากอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ขึ้นมาเลยนะครับทำให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมีน้ำหนักอยู่พอสมควรครับแต่ก็ไม่ได้หนักจนเกินไปและด้วยน้ำหนักตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยเรื่อง feeling ในการกดและก็สร้างความพรีเมียมให้กับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมากขึ้นพอสมควรเลยคีย์บอร์ดครับก็จะมาในรูปแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไซส์ที่ผมมองว่ากำลังดีเลยครับขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปสามารถใช้งานได้ง่ายมีปุ่มต่างๆเนี่ยมาให้ใช้กำลังดีวางบนโต๊ะแล้วก็ไม่เทอะทะจนเกินไปครับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมาพร้อมกับ knob บริเวณด้านขวาบนนะครับสามารถใช้ในการเพิ่มลดเสียงได้รวมถึงกดลงไปเนี่ยก็จะสามารถเป็นการ mute แล้วก็ unmute เสียงได้นั่นเองครับในส่วนของ body รอบข้างเนี่ยก็จะมีลักษณะเดียวกันกับที่เป็น barebone นั่นเองคือจะดู clean ๆนะครับดู modern แต่ว่าก็จะมีการแอบตัดด้วยการมีเส้นไฟ อาร์ จี บี บริเวณด้านข้างนะครับเพื่อเติมลูกเล่นให้เล็กน้อยโดยตัวไฟเนี่ยก็จะล้อไปกับไฟบริเวณด้านหน้าคีย์บอร์ดเลยนั่นเองโดยหากเราพลิกมาด้านหลังของคีย์บอร์ดเนี่ยบริเวณด้านหลังนะครับก็จะมีการใส่สลักโลโก้แบรนด์เอาไว้ตรงนี้นั่นเองพร้อมกับจุดไขน็อตทั้งหมดตรงนี้นะครับเพื่อทำการเปิดคีย์บอร์ดสำหรับในการ mod เบื้องต้นเนี่ยก็สามารถทำการแกะคีย์บอร์ดตรงนี้เนี่ยแล้วก็เปิดออกมาได้เลยครับโดยภายในคีย์บอร์ดนะครับจะใช้โครงสร้างการยึดแบบ gasket mount นั่นเองรูปแบบเดียวกันกับ barebone ที่เคยวางขายออกมาก่อนหน้านี้นะครับและก็ใช้รูปแบบการประกบกันของเฟรมบนและก็เฟรมล่างนะครับเพื่อยึดตัว พี ซี บี เอาไว้โดยภายในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีการใส่โฟมมาให้แล้วนะครับเพื่อลดเสียงก้องภายในเคสและจากเดิมเนี่ยถ้าเกิดใครเคยดูคลิปที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ GMMK Pro ที่เป็นตัว barebone เนี่ยจะเคยมีปัญหาเรื่องของ stab นะครับที่จะมีปัญหาเรื่องของ rattle หรือว่าเรื่องของการที่ stab ของมันเนี่ยเหนียวจนเกินไปกดแล้วไม่เด้งคืนนะครับคราวนี้เนี่ยในตัว Pre-Built เนี่ยเขาก็ได้ทำการแก้แล้วก็ทำการ lube มาให้ใหม่แล้วนะครับโดยเปลี่ยนไปใช้ตัว Stab จี เอส วี ทู นั่นเองทำให้คราวนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่า stab เนี่ยดีขึ้นมากๆเลยครับเรียกว่าใช้งานได้หรือว่าน่าพอใจเลยแหละครับเสียง rattle เนี่ยแทบไม่มีเลยรวมถึงปุ่มเวลาเรากดลงไปเนี่ยก็จะไม่มีอาการหนืดหรือว่าการไม่เด้งกลับคืนมาเหมือนกับตัวที่แล้วแล้วนั่นเองโดยสำหรับการเชื่อมต่อของคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะรองรับแค่รูปแบบการเสียบสายเพียงอย่างเดียวนะครับโดยสามารถใช้สาย coil cable ที่ได้มาเนี่ยเสียบใช้งานได้เลยเป็นรูปแบบ plug and play และยิ่งถ้าเกิดเราใช้คู่กับที่รองข้อมือที่ทำให้เฉพาะเนี่ยก็จะมีขนาดพอดีกันเลยนะครับยิ่งเข้าเซตกันเนี่ยก็จะยิ่งดูเท่ดูสวยดูมินิมอลเลยละครับเรียกได้ว่าเข้าเซตกันไปหมดเลยจริงๆและไหนๆเรามาพูดถึงเรื่องของที่วางข้อมือแล้วเนี่ยผมก็จะขอแวะมาพูดเล็กน้อยแล้วกันนะครับว่าที่รองข้อมือของเขาเนี่ยถูกทำมาเฉพาะเพื่อ GMMK Pro รุ่นนี้ไซส์นี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราไปซื้อแยกเนี่ยไซส์เนี่ยอาจจะไม่พอดีกับตัวคีย์บอร์ดได้นะครับ ถ้าเกิดเราซื้อภายในเซตนี้เนี่ยที่รองข้อมือเนี่ยก็จะมาพอดีกับตัวคีย์บอร์ดเลยครับ เมื่อวางลงไปเนี่ยก็จะเข้าเซตกันเป็นอย่างดีเลย ตัววัสดุที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนวัสดุที่มีความนุ่มพอสมควรครับ เวลาเราวางมือลงไปเนี่ยก็จะช่วยรับบริเวณตรงอุ้งมือของเราได้ดีเลยทำให้มือของเราเนี่ยไม่ได้ไปเสียดสีหรือว่ากดลงบนโต๊ะครับ ก็จะมีวัสดุนุ่มๆเนี่ยมารองรับตรงบริเวณตรงนี้ ตัวผ้าเนี่ยก็มีความลื่นนะครับ ไม่หยาบเลยครับ เวลาเราวางลงไปหรือว่าขยับมือบ่อยๆเนี่ยก็ไม่ได้เสียดสีจนรู้สึกเจ็บอะไร เพียงแต่ว่านี้ก็ต้องบอกก่อนครับว่าคนที่ไม่เคยใช้ที่รองข้อมือมาก่อนเนี่ยช่วงแรกเนี่ยอาจจะทำให้องศาในการวางมือของเราเนี่ยผิดเล็กน้อยครับทำให้เราอาจจะมีการพิมพ์ผิดบ้าง แต่ว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยก็สามารถปรับตัวได้นั่นเอง และเชื่อผมเลยครับว่าการมีที่รองข้อมือเนี่ยช่วยได้เยอะเลยครับ ทั้งเรื่องสุขภาพ และก็เรื่องของความสวยงามบนโต๊ะคอมอีกด้วย ส่วนในเรื่องของ Keycap แล้วก็ Switch เนี่ย Keycap ของตัวคีย์บอร์ดที่ให้มานะครับก็คือ จี พี บี ที Arctic White นั่นเอง เป็น Keycap รูปแบบ พี บี ที Dye Sub นะครับ รูปทรงแบบ Cherry Style มาในโทนสีขาวตัดด้วยสีเหลืองบางจุดนั่นเอง ดูเนียนตาสุดๆเลยนะครับ ตัวอักษรเนี่ยที่ให้มาก็คมดีครับ ผิวสัมผัสบนตัว Keycap เนี่ยก็ดีครับ ไม่ลื่นเกินไปแล้วก็ไม่สากเกินไป และสำหรับคนที่ใช้ Mac เนี่ยก็อย่างที่บอกไปครับ สามารถเอาอะไหล่เพิ่มเติมเนี่ยที่แถมมานะครับมาเปลี่ยนใช้งานได้เลย และอีกหนึ่งจุดเด่นที่เป็นพระเอกของคีย์บอร์ดตัวนี้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของสวิตช์นั่นเอง ที่คราวนี้เนี่ยเป็นสวิตช์จากทาง Glorious เองเลยนะครับ โดยสวิตช์ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็น Glorious Fox Switch นั่นเอง สวิตช์รูปแบบ linear หนึ่งจังหวะนะครับ ที่ได้ทำการ pre-lube มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน แต่สำหรับสาย custom ที่อยากจะซนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถจะถอดออกมาแล้วก็ล้าง lube และ lube ไปใหม่ก็ได้นะครับ หรือใครที่ต้องการเปลี่ยนรูปแบบสวิตช์ไปเลยเนี่ยก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับ เพราะว่าตัว พี ซี บี เนี่ยเป็นรูปแบบ Hot Swap รองรับสวิตช์ถึงแบบ ห้า pin เลยทีเดียว และตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนได้หลากหลายจุดเลย โดยที่ตัวประกันเนี่ยยังดำเนินต่อได้เลยนะครับทุกคน และแน่นอนครับว่าพอเป็นคีย์บอร์ดที่เป็น mechanical keyboard หรือว่าคีย์บอร์ดที่เป็น custom keyboard เนี่ยก็ต้องมีเรื่องของแสงไฟมาเผื่อสำหรับคนบางกลุ่มที่ต้องการแสงไฟ อาร์ จี บี แบบจัดเต็มเนี่ยก็มีมาให้เรียบร้อยครับ โดยเราก็สามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ในรูปแบบ Full อาร์ จี บี สิบหกจุดแปด ล้านสีเลย พร้อมกับเส้นไฟที่อยู่บริเวณด้านข้างเนี่ยก็สามารถปรับได้นะครับ โดยสามารถปรับได้ภายในซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Glorious Core ได้เลยครับ หรือถ้าเกิดใครที่เป็นสายลงลึกหน่อยเนี่ยก็ใช้โปรแกรมอย่าง คิว เอ็ม เค เนี่ยเพื่อปรับปุ่มหรือว่าแสงไฟก็ได้เช่นกัน เอาละครับ เราพูดในเรื่องของสเปคแล้วก็ดีไซน์กันมาพอสมควรแล้ว คราวนี้เนี่ยเรามาลอง test เสียงกันดูสักหน่อยดีกว่าครับว่า GMMK Pro ที่เป็นตัว Pre-built มาพร้อมกับสวิตช์ตัวใหม่ มีการ Pre-lube มาแล้ว มีการแก้ไข stab มาแล้วเนี่ย พอมารวมกันอยู่บนบอร์ด GMMK Pro ตัวนี้นะครับ จะให้เสียงเป็นไงกันบ้าง ก็ไปฟังกันได้เลยครับ โดยถ้าจะให้ผมสรุปนะครับสำหรับคีย์บอร์ด GMMK Pro Pre-Built ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าน่าสนใจอยู่แล้วตั้งแต่ออกตัว barebone มานะครับ โดยคราวนี้เนี่ยก็จัดเซตมาพร้อมใช้งาน และก็ยังมีการแก้ไขจุดที่เป็นปัญหามาอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าคนที่อยากได้ mechanical keyboard หรือสนใจอยากจะลองเข้าวงการเป็นตัวแรกเนี่ยก็น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ เพราะว่าได้ของมาพร้อมใช้งาน วางและสวยเข้าเซตกันเลย โดยราคาค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ได้ทั้งเซตตามที่บอกมาเลย โดยข้อมูลและก็ช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยจะอยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ หรือว่าอยากจะคุยอะไรกันเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลย วันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ